ขอนอบน้อมพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง นอบน้อมพระธรรมพระสงฆ์บิดามารดาครูบาอาจารย์สืบๆกันมานะ เช้าวันนี้ แต่ภายในใจ ก็รู้สึกขึ้นมาเบาๆอยากจะมาเล่าสู่กันฟังในเรื่องชีวิต และการดำเนินชีวิต ต่างๆ ในแนวทางที่ พวกเราได้เห็นกันคุ้นเคย ชีวิตเราเป็นศูนย์กลาง การเกิดมาการใช้ชีวิต ก็มีเบื้องหน้านะและเบื้องหลังเบื้องหน้านั้น ก็คือผู้ที่มีการใช้ชีวิต นะมาก่อน นะคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณตา นะคุณย่าคุณยายอย่างนี้ช่วงนี้เขาเรียกว่าช่วงผ่าน ประสบการณ์ชีวิตมาแล้ว แล้วก็มาช่วงเราช่วงเราก็เป็นช่วงกลางเป็นช่วงที่เรียนรู้ทั้ง ส่วนที่ผ่านมาแล้วจากผู้หลักผู้ใหญ่ ส่วนล่างเหล่านั้นถือว่าเป็นผู้ที่กำลังเรียน รู้นะในเรื่อง ประสบการณ์ที่เราใช้มา เราจึงมีโอกาสถ่ายทอดส่วนล่าง หรือส่วนที่เป็นลูกเป็นหลานของเรา แต่สิ่งที่เราจะต้องมีทางเลือก นะโดยการขนขวายตามแนวทาง ภายนอกภายในก็คือเรื่องหน้าที่ ในกระแสโลก จะต้องประกอบไปด้วยจิตใจที่มีการพัฒนาให้เกิดความมั่นคงเข้มแข็ง และสั่งสมไปด้วยกำลังใจ เราจะเห็นสิ่งที่ ผู้หลักผู้ใหญ่ท่านใช้ชีวิตผ่านมา แล้วก็จบลงไป สิ่งเหล่านี้ทำให้เห็น สองลักษณะด้วยกัน ชีวิตผู้ที่สูญเสียชีวิตนะสูงวัย จนกระทั่งอยู่ในแนวทางปู่ย่าตายาย ถ้าอย่างนั้นเราเห็นผู้ที่มีการฝึกฝน สั่งสมไปด้วยบุญกุศลแล้ว เมื่อจะล้ม หรือตายไป ผลที่ ใช้ชีวิตบั้นปลายอย่างนั้น ก็แตกต่างกับผู้ที่ไม่ไม่ได้ฝึกฝนเรื่องกำลังใจ นะครับ การฝึกฝนกำลังใจจะเห็นว่า ความพร้อมความเบิกบาน ความคล่องตัวต่างๆก็จะมี ความเป็นพิเศษในการที่ สูงวัยนะแก่เฒ่าเจ็บตายเนี่ยนะครับ แต่อีกส่วนหนึ่งนั้นเราจะเห็นความ นะไม่เหมือนกันคือความวังเวง นะครับเพราะเหตุไม่ได้ฝึกฝนเรื่องกำลังใจเอาไว้ นะครับเพราะฉะนั้นแนวทางสัมมาทิฏฐินั้น ก็จะประกอบไปด้วยการสำรวมระวังนะครับ การประพฤติปฏิบัติตัวเองในเรื่องทำหน้าที่ และมีการควบคุม ตัวเอง นะครับเพราะฉะนั้นการที่ควบคุมตัวเองนั้น ระวังละอายต่อบาป ก็เป็นผลทำให้เบียดเบียนนะเผลอตัวน้อย เมื่อเบียดเบียนเผลอเผลอตัวน้อยก็เป็นผลทำให้จิตใจ รู้จักตัวเองรู้จักการบริหารทางกายที่ต้องเคลื่อนไหวไปสู่กิจกรรมต่างๆก่อประโยชน์ตนก่อประโยชน์ท่านอย่างแน่นอน แต่ถ้าหากว่าเราเรียนรู้หรือใช้ชีวิตแนวทางมิจฉาทิฏฐิหรือสิ่งที่ ไม่ได้มีการฝึกฝนจิตใจนะ ปล่อยเป็นไปตามกระแสที่เกิดขึ้น ก็ทำให้เกิดชีวิตนั้นบั่นทอนตัวเอง นะครับเท่าที่เห็นนะครับบั่นทอนตัวเอง กลายเป็นว่าสูงวัยแก่เจ็บตายก็เกิดความรู้สึกเดียวดาย เพราะมีภาวะของการไม่ได้เรียนรู้เรื่อง เอ่อพระธรรมคำสอน ใช้ชีวิตตามประเพณี นะใช้ชีวิตแข่งขันตามประเพณีทางเดียว ก็ทำให้เห็นความแตกต่างระหว่างความพร้อมกับความไม่พร้อมในการใช้ชีวิตบั้นปลายกัน สิ่งเหล่านี้เส้นทางที่เราจะเลือก สังคมโลก การเลือกนั้นเป็นเพียงประกอบการพัฒนาใจ เท่าที่เราสังเกตดูนะครับ อะไรก็ตามมีลาภก็เสื่อมลาภ นะมีร่างกายที่ดีร่างกายนั้นก็เสื่อม มีปัจจัยสี่ที่เพียบพร้อม ก็ไม่แน่นอน นะก็มีการเวลาที่เข้ามาก็ทำให้ มีการเปลี่ยนแปลง นะสิ่งที่เคยมี ก็อาจจะอาจจะเสื่อมหายไป สิ่งที่ไม่มีก็อาจจะต้องมี ต้องเป็น เพราะสิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องที่เราได้เห็นแล้วก็สังเกตสืบเนื่องมาตลอด ทำให้เรามีเรื่องว่าการที่ถึงจุดหมายปลายทางชีวิต การสั่งสมคุณงามความดี จากคำพูดจากการกระทำ จากการคิดต่างๆนั้น ก็จะสั่งสมไปถึงจิตถึงใจของตัวคนนั้นเอง ทำให้เราได้ดูนะว่าพระธรรมคำสอน มีอานุภาพอย่างยิ่ง ในการที่เราจะดำเนินชีวิต ได้มีความพร้อมมีความสุข มีการยอมรับความเป็นจริงนะครับเกิดทั้ง บุญบารมีสืบทอดลูกสืบทอดหลาน ให้มีความสุขความเจริญ อันนี้เราได้น้อมสังเกตนะครับ ถ้าหากเราเดินทางสู่สัมมาทิฏฐินั้น เราจะเห็นว่าการสมาทานศีล การสวดมนต์ระลึกคุณงามความดี ก็จะมีการกระทำขึ้นนะครับ ฝืนกระแส ชาว โลกทั่วไปก็คือต้องฝึก ฝึกการนอบน้อมฝึกการสวดมนต์ นะฝึกการพิจารณาธรรมในการที่ได้สวดมนต์ลงไป การน้อมระลึกเข้าไปทำให้เราอยู่กับตัวเราเอง เมื่ออยู่กับตัวเราเองเราจะเห็นชีวิตนั้น ช่างน้อยช่าง ไม่แน่นอน ก็ต้องขยันหมั่นเพียร นะครับสร้างทั้งกิจกรรมหน้าที่โดยสุจริต สร้างทั้งกิจกรรมทางใจ ซึ่งนำไปให้เกิดความเข้มแข็งอยู่กับตัวเราเองได้ อยู่กับความเบิกบานได้เมื่อถึงการถึงเวลาที่เราต้องใช้ชีวิต ตามลำพังหรือเดียวดาย กล้าหาญยิ้มให้ตัวเองเป็นยิ้มให้ที่เกิดจากภายในใจ ว่าเรานั้นมีคุณค่าของการเกิดมามีชีวิต โดยไม่ลังเลสงสัย สิ่งเหล่านี้แหละครับถ้าหากว่าเราจะพูดอย่างเดียว แต่เราไม่ได้มีการกระทำให้เกิดขึ้น ก็จะไม่ได้เจอเจอเรื่องราวแห่งความเป็นจริงในใจ เราก็เจอแต่สิ่งที่เป็นความนึกคิดนะครับ ที่คิดแต่คิดได้ว่าชีวิตเรานะมีความสุขความสบายมีความพร้อม แต่ด้วยความเป็นจริง จิตความรู้สึกที่เกิดขึ้นเป็นสภาวะนั้นถ้าเราไม่ได้ฝึกฝนจนเกิดความชำนาญ มันก็ยากแสนยากที่เราจะมีโอกาสได้เห็นนะครับได้เกิดขึ้นในใจ นะฮะ เพราะสิ่งเหล่านี้นะครับถ้าเป็นมิจฉาเนี่ยนะไม่ได้ใส่ตะเตรียมกระทำให้เกิดขึ้นยิ่งไม่เจอไม่เจอ เพราะสิ่งที่สั่งสมเนี่ยเอาไว้ในจิตในใจเนี่ยหนาแน่นไปด้วยการปรุงแต่ง เมื่อมิจฉาหนาแน่นไปในด้านการปรุงแต่งแล้ว ก็ไม่รู้เนื้อรู้ตัวนะครับ พอไม่รู้เนื้อรู้ตัวเป็นผลทำให้ ไม่เข้าใจในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อย่าง ปฏิเสธไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ก็หมายถึงว่า ครบองค์พระรัตนตรัยนะครับ พระพุทธนั้นหมายถึงเราก็ทบทวนกันนะครับหมายถึง ท่านมีบุญบารมีมากท่านต้องตรัสรู้สภาพธรรม หรือความเป็นจริงนะครับการดับทุกข์ทางใจเนี่ยมันเป็นเรื่องที่พิสูจน์ได้ นะครับจึงเกิดพระธรรมขึ้นมานะเป็นการศึกษาการเรียนรู้การบันทึก ในแนวทางที่เป็นไปได้ตามความจริงนะครับ พระสงฆ์นั้นหมายถึงผู้ที่รักษาประพฤติปฏิบัติพัฒนาตน ให้เข้าถึงกระแสธรรมทั้ง ภายนอกภายในนะครับตามแนวทางเนี่ยก็หมายถึง ศีลสมาธิปัญญากัน เพราะนั้นพวกเราที่เป็นพุทธบริษัทสี่ ถ้าเราเป็นแต่เพียงเขาเรียก นามธรรมเนี่ยนะครับ เป็นชาวพุทธบริษัทเป็นนามธรรม แต่ไม่ได้หมายถึงประพฤติปฏิบัติตามเนี่ยกายวาจาใจ เราก็จะไม่เจอหนทางของพระธรรมคำสอน นะด้วยความลึกซึ้งด้วยความที่เป็นจริง นะครับจิตใจของเราก็ไม่เบิกบานถ้าเมื่อการเวลาต่างๆที่เราต้อง เป็นไปนะครับ เห็นว่าร่างกายเสื่อมเราก็เศร้าหมองร่างกายเจ็บไข้ไม่สบาย จิตใจก็เศร้าหมอง นะสิ่งที่พัดพรากจากไปเราก็เศร้าหมอง ความเดียวดายเราก็เศร้าหมอง ความก็เรียกว่า ครื้นเครงเราก็เศร้าหมอง เพราะสิ่งต่างๆที่เข้าไปรบกวนสภาวะจิตใจแล้วเราไม่มีการเรียนรู้ จนรู้จักสิ่งที่เกิดขึ้นในใจของเรา จึงทำให้เกิดผลอย่างยิ่งที่ทำให้เรานั้น นะครับไม่มีความพร้อม ใช่ไหมฮะถ้าเราไม่พร้อมเนี่ยเราก็จะอยู่ในฐานะใช้ชีวิต มีการคาดหวังไปเรื่อยๆคาดหวัง ต่างๆทำให้เราเกิดความอยากได้อยากมี อยากเป็นขึ้นมานะอยากจะรักษาอยากจะมีมากๆไอ้สิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องมนุษย์โลก ไม่ได้ไม่ได้มีโอกาสไต่ตองในพระธรรมคำสอน ให้เข้าถึงจิตถึงใจแห่งความไม่เที่ยง ความยึดไม่ได้เนี่ยนะครับ เพราะพวกเราทั้งหลายที่มีโอกาสนะครับได้เรียนรู้ ได้มีการพบเจอกัน ก็จะทำให้เรานะ พอจะเลือกเส้นทางชีวิต นะครับ เบื้องต้นเนี่ยเรายังสเปะสปะแน่นอน ตอนเยาว์วัยตอนเด็กๆก็มีเพื่อนสังคมนะ ทดลองมีอะไรที่ผิดที่ถูกก็เรียนรู้กัน ดังนั้นคนเราชาวพุทธบริษัทสี่เนี่ย จึงมีการกำหนดการบวช นะครับการศึกษาการบวชการเป็นเด็กวัด การที่ ใช้ร่างกายของเราทำประโยชน์ตนประโยชน์ท่าน โบราณก็จะใช้วิธีการมอบหมายถูบ้านตักน้ำ ซักเสื้อผ้านะครับทำกับข้าว จึงเป็นเหตุการฝึกฝนตั้งแต่เยาว์วัยนะครับไม่ใช้ วาจานะครับในการที่ จะทะลุดุดันต่อว่าต่อขาน แต่ใช้สิ่งที่มอบหมายกิจกรรมประจำในการฝึกฝน กำลังใจไปด้วย สิ่งที่เห็นนั้นก็เป็นสิ่งที่ฝึกฝนว่าควรจะพิจารณาในการเห็น หรือไม่ของเรานะครับ การเห็นทางตาก็คือการพิจารณาในการเห็นไปด้วยเลย การได้กลิ่นทางจมูกก็ดีเราก็จะพิจารณาสิ่งที่ได้กลิ่นนั้น แต่การพิจารณานั้นนะเราเรา ต้องดูว่าสองทาง แห่งการฝึกการพิจารณานั้น เราอยู่ในกระแส ทางเดียวหรือสองทาง ถ้าเป็นกระแสทางเดียวสมมติว่าเรานั้นได้เห็น นะสิ่งหนึ่งสิ่งใดเนี่ย แล้วเราก็ ยึดมั่นว่าเป็นของเราเรามีความอยากได้ มีความอยากมีอยากเป็นเนี่ยนะครับ เราก็จะมีความนึกคิดขึ้นมานะทำอย่างไรให้เกิดผลสำเร็จจากการเห็น นี่เขาเรียกว่าอยู่ในกระแสปกติชาวโลก แต่ถ้าหากว่าเราสามารถพิจารณาในการเห็นสิ่งนั้น ว่ารู้สึกจิตใจของเราเกิดสภาวะความพึงพอใจ เห็นไหมนี่เริ่มเปลี่ยนจากเดิม ถ้ามีสติ ถามตอบตัวจิตใจตัวเองว่าเกิดขึ้นจากการเห็นนั้น เรามีความพึงพอใจใจก็เกิดขึ้น นะครับเกิดขึ้นก็ไม่เที่ยงดับลงเปลี่ยนไปสู่การปรุงแต่งอันนี้เขาเรียกมีการพัฒนาตาม มีการประพฤติปฏิบัติตามจนขยายความเข้าใจ ในหลักการเห็นของเรามากขึ้น แต่องค์ประกอบในเรื่อง การที่เราฝึกฝนนั้นทุกๆส่วนที่เกิดขึ้น จากจมูกปากนะครับหูผิวกาย ภายนอกภายใน นะให้เกิดขึ้น การใช้ เรียกพระธรรมคำสอน จึงจำเป็นที่เราจะต้องมีการเรียนรู้กันตอน ยี่สิบ ปี ในการที่เกิด มาทำหน้าที่ นะครับเป็นสมุติสงฆ์หรือเป็นพระสงฆ์ใน การบวชเรียนกัน ก็ทำให้เราเข้าใจกันนะครับถ้าเรามีบุญวาสนาเดิม เราก็จะไม่เกิดปฏิฆะไปจาบจ้วง ล่วงเกิน ผู้ที่ฝึกฝนอบรมนะครับ การฝึกฝนนั้นเราจะเห็นหลากหลายแนวทาง แต่ก็เป็นแนวทางเดียวกันในเรื่องเป้าหมายปลายทาง ทีนี้สิ่งที่เราฝึกฝนนั้นก็เป็นผลทำให้การหลงเกิดขึ้นได้เหมือนกัน เพราะเหตุจากการ มีการฝึก ภาวนากันบ้างนะครับฝึก ตัวสติปัฏฐานกันบ้างเนี่ยนะครับ ก็ทำให้เกิดความรู้สึกความรู้ต่างๆเกิดขึ้น ภายในจิตในใจของเรา ถ้าความรู้เหล่านั้นเกิดขึ้น เราก็เลยเพลิดเพลิน ผู้พูดใช้คำว่าแวะนั่นเองนะครับ เราก็จะแวะ นะครับไปสู่เส้นทาง ของความที่พึงพอใจขึ้นมานะเรียนรู้พิเศษในการภาวนาก็จะได้สิ่งที่ เกิดความรู้ต่างๆขึ้น ถ้าเราเป็นผู้ที่รู้กว่าบุคคลธรรมดาก็ทำให้ หลงไหลไปสู่ความพึงพอใจ การพิจารณาเส้นทางชีวิตก็ต้องชะลอตัวลงไป ถ้าหากว่าเรามุ่งหน้าสู่การเรียนรู้เข้าถึง พระธรรมคำสอน ครูบาอาจารย์พระพุทธเจ้าเนี่ยท่านก็สอนให้ถึงคำว่ามีสติ แล้วก็ถึงคำว่าปล่อยวางทางใจ นะครับทุกข์ดับลงไปอันนี้เป็นเรื่องหัวใจนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อหัวใจเนี่ยเราต้อง ถามไถ่ตัวเองการที่เราใช้ชีวิต จุดที่เรากำลังเพลิดเพลิน ในกระแสธรรมนั้นอยู่ตรงจุดไหน เข้าถึงกระแสปล่อยหรือยัง เข้าแสมีสติหรือไม่ เป็นเรื่องที่เราจะจำเป็นที่จะต้องเลือกหนทาง นะครับ ต้องเลือกหนทางของเราเนี่ย นะไปตาม ภาวะที่เรามีความรู้สึกใช้ชีวิตท่ามกลางใช้ชีวิตบั้นปลาย ใช้ชีวิตตอนที่เรามีการพิจารณาธรรมได้หรือไม่ นะครับความสุขเบิกบานที่เราใช้ชีวิตในกระแสธรรมก็เป็นผลทำให้ มีความพร้อม นะครับถึงชีวิตจะเสื่อมถอย ไปทุกวันนะครับกำลังใจก็ท่วมท้นทวีคูณ นะครับมีความสุขมีความพอดี มีความ ไม่ต้องวิตกจริตในความห่วงใยต่างๆนะครับเพราะฉะนั้น จึงให้ความสำคัญ นะครับ อย่างยิ่งทีเดียว ในเรื่องสิ่งต่างๆที่เราจะต้องมีการไต่ตองนะครับ ในเรื่องความนึกคิดต่างๆในการสร้างแนวทางชีวิต นะครับจะดำเนินไปด้วยความรู้สึกต่างๆนะที่เราเห็นว่า ชีวิตนั้นจะต้องมี ทางเลือกของเรา นะครับทางเลือกที่เราไม่ต้องเสียเวลานะครับที่เราฝึกฝนประพฤติปฏิบัติพัฒนาใจ นะครับในการเรียนรู้สัจธรรมต่างๆการอ่อนน้อมก็เป็นการฝึกฝนนะทางกายทางใจของเรา การที่เราใช้ชีวิตให้มันตรงไปตรงมาทางกายวาจาใจของเรา ก็เป็นผลทำให้ ไม่ทำร้ายตนเองและก็ไม่ทำร้ายบุคคลอื่น สิ่งเหล่านี้เป็นเส้นทางแห่งการเจริญการตักเตือนตัวเราเอง สิ่งที่ควรทำควรพูด มีสติตักเตือนก็จะไม่ทำร้ายตัวเองแน่นอน ก็ไม่ทำร้ายผู้อื่น เนี่ยอย่างแน่นอนด้วย เพราะสิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องคุณงามความดี ในพระธรรมคำสอนก็จึงมีโอกาสนำมาเปิดเผย มาเล่าสู่กันฟังนะเป็นแนวทางชีวิต ของพวกเราทั้งหลายที่มีโอกาส นะครับเรียนรู้ซึ่งกันและกัน นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจำเป็นเรา ใช้ความรู้ความเข้าใจ ในการที่จะมีความเพียรของการประพฤติปฏิบัติ พัฒนาตนนะครับ ให้เกิดเป็นที่พึ่งตนเองให้เป็นที่พึ่งต่อผู้อื่น และเป็นตำนานชีวิต จากการ ประพฤติปฏิบัติพระธรรมคำสอน มาประกอบในสัมมาอาชีพ เพราะสัมมาอาชีพเป็นเรื่องที่เรา ตักเตือนตัวเราเองนะครับ เราไม่สามารถที่จะไปบังคับบัญชา บุคคลนอกตนเองได้ แต่เราสามารถที่จะมาพูดจากันเมื่อโอกาสต่างๆนั้น มาให้เรา ได้มีโอกาสได้พูดจากัน นะครับ เส้นทางเลือกต่างๆที่เรา ใช้ชีวิตกันนั้น เป็น กระแสโลกก็จะมี ความเห็นความคุ้นเคยกัน กระแสโลกเนี่ยก็ทำให้ภาวะจิตใจ นะก็เสื่อมถอย สั่งสมไปด้วยความฉลาด ความคิดความอ่านในหมู่คณะต่างๆก็ทำให้ขาดความรู้เข้าถึงกระแสสัจธรรม แห่งชีวิตที่มีความ ยึดมั่นถือมั่นไม่ได้ เพราะพวกเรานะได้เรียนรู้กันมาเนี่ยตั้งแต่เยาว์วัยนะครับท่ามกลางแล้วก็ถึงสุดท้ายบั้นปลายชีวิต เราจะเห็นนะฮะการที่เราได้มีโอกาสนะพิจารณาต่างๆ ผู้หลักผู้ใหญ่ก็ล้มหายเสียชีวิตกันไป เหลือก็ไม่มาก แทบจะ หากันเค้นหากันน้อยเหลือน้อยเต็มที แต่ถึงที่สุดเนี่ยมายุคเราก็ล่วงโรยกันไปนะครับการเคลื่อนไหวการพบปะการเจริญกุศลร่วมกัน ก็เป็นความรู้สึกภายในใจเสียส่วนใหญ่นะครับ การที่จะโคจรไปสร้างกิจกรรม ในวาระที่เราเคยเป็นเคยทำกันนั้น ก็เป็นตำนาน คนนั้นคนนี้คนอดีตคนนั้น ทำกิจกรรมตรงนี้กันเป็นภาพระลึกในอดีต ซึ่งเราชอบรื้อฟื้นขึ้นมา ครั้งนั้นกาลครั้งหนึ่ง ได้ทำกิจกรรม แต่แล้วก็เป็นตำนานก็ล้มหายตายจากกันไป การเคลื่อนไหวก็เคลื่อนไหวกันยาก สุดท้ายก็ต้องหาที่ยึดที่เกาะเป็นเรื่องที่เราฝึกฝนกันไว้ นะครับ เพราะอะไรก็ตามปัจจัยสี่ภายนอกไม่สามารถที่จะไป ให้กำลังใจตัวเองจนการมีสติเข้าถึงการปล่อยวางเนี่ยไม่มี ถ้าหากว่าเราจะเข้าถึงการปล่อยวาง เราต้องเรียนรู้นะครับการให้ตั้งแต่ การทำหน้าที่ของเรานะครับ การให้ไม่ใช่หมายถึงเราให้เป็น ปัจจัยภายนอก แต่การให้หมายถึงคิดจะให้อะไรดีๆ กับบุคคลที่เราได้เกี่ยวข้อง ให้ความรักเนี่ยก็ถือว่าเป็นการให้ ให้การเรียกยิ้มแย้มแจ่มใสก็คือการให้ นะถ้าหากว่าเราให้สิ่งที่ เป็น นามธรรมอย่างนี้ เขาเรียกการให้ตั้งใจในการจะให้ความสุขตนความสุขท่าน นะครับไม่ได้หมายถึงเรามีปัจจัยสี่ภายนอกไปหยิบยื่นอย่างเดียวเรียกว่าการให้ อย่างนั้นก็การให้เหมือนกันแต่ให้อย่างนั้น ไม่ได้เข้าถึงจิตถึงใจก็เป็นได้ นะครับรอยยิ้มก็ไม่อยากจะให้ แววตาการกระทำทางกายก็เย่อหยิ่งโอ้อวดจองหองก็กลายเป็นไม่ได้ให้ กลายเป็นสร้างรูปมิจฉาทิฏฐิออกทำให้เกิดหมดเสน่ห์หมดกัลยาณมิตรไปนะครับเพราะฉะนั้นเส้นทางของเรา ก็จะเลือกเส้นทางในแนวทางดังกล่าวอย่างนี้ ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นก็ มาเล่าสู่กันฟังเส้นทางหรือทางเลือกชีวิต ของเรานะครับ เป็นทางหนึ่งก็ขอนอบน้อมนะครับ พระรัตนตรัยมีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ บิดามารดาครูบาอาจารย์และคุณของคุณงามความดีทั้งหมดทั้งปวงนั้น มอบหมายให้พวกเราพุทธบริษัทสี่จงเจริญด้วยทานศีลสมาธิ ปัญญากันทั่วหน้าจากผู้พูดประสิทธิ์สุภศรีสวัสดีครับ